สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันในรายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ
อ่า
วันนี้ย่างเข้าปีใหม่เป็นวันที่2แล้ว
ใช่
นะคะ ก็สดใสเหมือนเดิมนะ
สดใส
เขียวแดงอย่างที่บอกยังฉลองกันไม่เลิก
ไม่เลิก
จะฉลองไปถึงวันที่3 4 5นู่นแหละนะ
นี่แล้ววันนี้เนี่ยแบบอวยพรแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮวงจุ้ย
อืม
อยู่ในศาลาเหวินช่าง
ใช่ค่ะ แล้วนี่นะศาลาเหวินช่าง
นะ
ตำแหน่งนี้
อ่า
มี Star of David ด้วยนะคะ
อ่านะ แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเราสังเกตเล็กน้อยนะครับเราจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
ศาลาเหวินช่างในแต่ละจุดของบ้านท่านอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่จะมี ความหมาย
อืม
แล้วก็ ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งสำคัญ
ค่ะ
เรื่องที่เราอยากให้มันเกิดความสำเร็จเนี่ยท่านอาจารย์มักจะวางศาลาเหวินช่างไว้ นะ
เช่นที่นี่
ที่นี่อันหนึ่งที่นี่เนี่ยคือพลังทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาจากค่ายกลนะเทพเจ้าหลิง
ค่าย ค่ะ
ผ่านบ้านวัวมานะครับผ่าน
ค่ะ สวนมหาเศรษฐี
สวนมหาเศรษฐีมาผ่านบัลลังก์มังกรมา
ค่ะ
แล้วก็จะลงไปนะเพื่อจะไปสุดที่มังกรเหลียวหลัง
ที่ ถ้ำแห่งกาลเวลา
แล้วก็ลงไปเก็บที่ถ้ำของกาลเวลา
ค่ะ
สมมติพลังอันเนี้ยที่เป็นมงคลเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่มา
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าอาจารย์เนี่ยค่อยๆปรับระดับ
อืม
นะเราจะสังเกตว่า
ให้มีการเคลื่อนตัวของพลังอย่างนุ่มนวล
นุ่มนวลเพราะว่าลงทันทีมากกว่า3ขั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นหยิน
กลายเป็นหยิน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องประคองพลังไว้ให้มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ทีนี้พอถึงทางลงช่วงสุดท้ายละมันจะต้องปรับระดับลงเร็วเกิน
ค่ะ
นึกออกไหมมันจะต้องลงเพื่อที่จะไปจบข้างล่าง
อืม อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็เลยวางสัญลักษณ์ของความสำเร็จไว้เพื่อเพิ่มสภาวะความเป็นหยาง
ค่ะ
ขั้นสูงให้กับพลังก่อนที่พลังอ่ะมันจะไหลลงไป
ทางนู้นนะ
แล้วก็เวลาลงเนี่ยเขาไม่ให้ลงแบบพรวดลงไปเลย
ค่ะ
การเทน้ำที่ แรงเกินไปนะ มันก็จะออกไปเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ตวัดน้ำให้กลับมา
อืม
แล้วก็ให้มันอ้อมต้นไม้ โดยที่ผ่านกวาง3ตัวอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไหลลงไปถ้ำกาลเวลา ส่วนหนึ่งก็จะไหลต่อไป เพื่อเข้าห้อง
เข้า
แซกีประจำตระกูลอาจารย์หรือว่าห้องทองคำนะอันนี้ศาลาเหมือนช่างเนี่ยจึงจำเป็นต้องมี
ทองคำ ค่ะ อืม
ซึ่งเราดูในรูปแบบของมันเนี่ยอยู่ดี
ทำไมมีอยู่ตรงนี้
ๆทำไมมาอยู่ตรงนี้นะ
อืม <chuckles>
เนี่ย
จริงๆแล้วก็มีความหมาย
ตรงนี้มันก็จะ มีความหมายแล้วเวลาเป็นองค์ประกอบของแซกี
ค่ะ
นะ ยืนอยู่ที่หน้าทางเข้าแซกีอันนี้จะอยู่ฝั่งมังกร
ค่ะ อืม
ของพื้นที่นะอันนี้ก็คือความสำเร็จ
ค่ะ เกียรติยศชื่อเสียง
เกียรติยศชื่อเสียง
รายได้ความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้านะคะทุกอย่างเลย
เนี่ย คือรายละเอียดนะอย่างที่บอกว่าที่บ้านภูเขาเนี่ย39เป็นฮวงจุ้ยหมดเลย
ค่ะ
เพียงแต่บางครั้งเราไม่เข้าใจในยะนะทีมงานเองก็ต้องใช้
อืม
บางครั้งต้องใช้เวลานานกว่าจะไปเปิดตำราเล่มเก่าเจอ
ค่ะ เพราะว่าเวลาท่านอาจารย์สั่งท่านอาจารย์ทำเนี่ยท่านคิดอยู่ในใจแต่บางทีท่านไม่ได้เล่าออกมานะคะ
ใช่ ไม่ได้เล่าให้ฟัง ก็
เหมือนเสามังกรทุกต้นก็เหมือนกัน
ใช่
นี่คือการเลี้ยงพลังหล่อเลี้ยงพลังให้มีความเป็นหยางตลอดเวลาที่เคลื่อนที่มานะคะ
เนี่ย ใช่เพราะว่าความเข้าใจของเรา บันไดมันรั่ว
อืม
ใช่ไหมเราเอ๊ะแล้วเขาจะประคองพลังยังไงให้มันถ่ายมาจนถึงนี่ได้
นั่นสิใช่ ใช่ ค่ะ ที่ไหนได้
อ๋อเราก็เพิ่งรู้ว่าอ่ะถ้ามันมีเสามังกร
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดสภาวะความเป็นหยางพลังมันก็จะลอยค้างอยู่
อืม
อันนี้คือความชาญฉลาดแต่การที่จะได้แบบนี้นะมันจะต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะๆ
ค่ะ ถูกต้อง
หรือเหมือนอย่างที่อาจารย์เล่าให้พวกเราฟังว่า ประสบการณ์ในการทำฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเคยทำฮวงจุ้ยที่มันเป็นสเกลเมือง
ค่ะ
มันจะเข้าใจสภาพแวดล้อมมากกว่าการทำฮวงจุ้ยบ้าน
อืม
เพราะฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยมันหลังเล็กนิดเดียว
ก็ขอบเขตจำกัดแค่นั้นเอง
มันควบคุมง่ายมาก
นะคะ โดยภาพรวมแล้วอาจจะมองไม่ออก
ใช่ ใช่แต่ถ้าเราเคยวิเคราะห์ได้หรือเรามองภาพเมืองออกเนี่ย มันถึงจะทำให้เราบรรลุได้นี่เป็นเหตุผลที่อาจารย์ต้องไปร่ำเรียนหรือไปหาเรียนวิชาที่ฮ่องกงที่มาเก๊า
ใช่ แล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมท่านอาจารย์เนี่ยต้องพาลูกศิษย์ไปทัศนศึกษานะคะเพราะว่าไปแต่ละครั้งเนี่ยเราเดินกันโอ้โหบางทีเดินไล่กันนะแล้วบางครั้งในการตรวจฮวงจุ้ยบางสถานที่เนี่ยเราจำได้นะเราเดินเป็นกิโลเลยนะป่ะนะใช่เพราะว่ากว่าท่านอาจารย์จะมองหรือว่าในมุมมองที่ท่านอาจารย์ต้องการเนี่ยในภาพรวมออกมาเนี่ย
ใช่ใช่ เอาแค่รอบเมืองมาเก๊านี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs>
กว่าจะครบ
แหม
ทุกคาสิโนกว่าจะครบทุกตึกเนี่ย
แต่เหนื่อยก็อยากไปอีกนะ
ใช่สนุกสนานไว้มีโอกาสนะอาจารย์ก็ยังอยากจะพาพวกเราไปอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วที่นี่นะก็ยังเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยทั้งไม้ดอกหอมแล้วก็ไม้ที่ดูแล้วสร้างสมดุลหยินหยาง
ถูก
ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่า
ใช่ มันจะมีแต่หยางอย่างเดียวไม่ได้ไง่มันก็ต้อง balance ระหว่างหยินกับหยาง
สภาพ ใช ถูกต้อง ค่ะ อืม
สนมังกรเนี่ยเป็นหยาง
ค่ะ
ต้นหลิวเป็นหยิน
ค่ะ
อย่างเนี้ยมันก็ balance กันดอกกุหลาบนะก็มีสภาวะความเป็นหยางแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีดอกทั้งปี
ถูกต้อง
มันก็ต้อง balance กันไป
ค่ะ
แต่ความสะอาดความเป็นระเบียบเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับมันจะเห็นว่าบ้านภูเขาเนี่ยไม่มีพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่รก
อืม
อาจารย์จะค่อยๆนะควบคุมแล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะ
ส่วนใหญ่จะเห็นความโล่งแล้วก็สว่างซะเป็นส่วนมากนะคะ
นะ เอาทีนี้เราคุยถึงเสามังกรแล้วมีอยู่อันนึงนะที่อยากจะให้คุณป้าอธิบาย
เอาล่ะ จ้ะ อะไร
เราจะเห็นมีระหว่างช่องทางเดินมีแจกันที่เหมือนมีเมฆหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือหัวของยู่อี
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็คือว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคะด้านปลายของยูอีเนี่ย
เออ
จะเป็นลักษณะคล้ายเห็ดหลินจือใช่ไหม
เห็นหลินจือหรือว่าบางครั้งคนเขามองเป็นก้อนเมฆ
ถูกต้องนะคะแต่ว่าความเป็นยู่อีเนี่ยยู่อีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความประสบความสำเร็จแต่ที่มาดั้งเดิมเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมคะป๋า
อืม อ่า
เดิมเนี่ยเป็นคาถาที่จะอยู่ในมือของพระสงฆ์ในฝ่ายมหายาน
อ่า อ่า
ซึ่งมีไว้เนี่ยเพื่อที่จะมีมนตราจดอยู่เอาไว้เวลาสอนธรรมะหรือว่าอะไรจะได้ดูไงค่ะทีนี้ก็คือว่าพออัญเชิญพระไตรปิฎกมาแล้วเนี่ย
เออ ถูก เออ
ในสมัยต่อมาก็ถูกปรับเปลี่ยนนำคาถานี้ไปเป็นเครื่องยศ
อ่า อ่า อ่าของขุนนาง
ของขุนนาง
เวลาเข้าประชุม
ถูกต้อง
ก็เหมือนทำเหมือนพระเหมือนกัน
ทีนี้ <laughs> จดโพยไว้
ก็ จดโพยที่เรื่องที่ตัวเอง
จะรายงานอะไรอะไรใช่ไหมอ๋อโอ้อย่างนี้อย่างนี้
ที่ตัวเองจะคุยไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเขาถือเนี่ยเขาก็จะถือ
นี่เขาเห็นถืออย่างนี้ ค่ะ ถืออย่างนี้
แล้วก็จะอ่านโพยไปด้วยไง
อ๋อ
อันนี้ก็คือเหมือนกันเหมือนกันมันเป็นวิธีการ short note
understand อ๋อโอ เค <laughs> โอเค
เออ
นะอ๋อแสดงว่ามีมานานแล้วที่จดโพยเข้าห้องเนี่ยนะคะ
มีนานมีนานใช่ใช่
แล้วก็อย่างว่าเนอะอยู่หน้าจักรพรรดิเนี่ยจะผิดได้ไงใช่ไหม
ถูกไง เดี๋ยวประหม่าแล้วก็ลืมเรื่องนู้นลืมเรื่องนี้อะไรเงี้ยเออนะ
เนอะ ตายตายอ่ะก็คือใช่ค่ะยูอีเนี่ยนะคะคือเราสามารถนำมาทำเคล็ดเนี่ยขออนุญาตหยิบโพยเหมือนกันได้ไหมคะ
เออ ยีโพยยีโพยเหมือนกันยีโพยนี่
เพราะว่าเรื่องมันยาวเรื่องมันยาวนะคะนั่นแหละอ่ะ
มีหลายรูปแบบนะครับบางยุคบางสมัยก็จะใช้เป็นเหมือนแผ่นไม้เฉยๆนะครับแต่ว่าไม้มันไม่ใช่ทำมาจากไม้นะเขาทำมาจากงาทำมาจากหยก
คือ ใช่เยอะแยะ
อ่า ทำมาจากเขาสัตว์
คือถ้าในหนังสือเล่มเนี้ยจะมียูอีทั้งหมด6ประเภท
อ่า
6วัสดุนะคะ
เดี๋ยวเราอ่านให้ฟัง
แล้วก็ตามปกติแล้วเนี่ยยูอีก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตสังเกตเลยนะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะไม่ใช่ความสำเร็จธรรมดาธรรมดา
อ่า ถูกไหมเป็นจองหวนเนี่ย
ถูกต้อง
เออ
ทีนี้เราจะวางยูอีนี้เอาไว้บนโต๊ะทำงานสมัยก่อนเวลาจะสอบจอหัวเนี่ยสอบกันทั่วประเทศนะคะ
ใช่
เลือกคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า1
คนเดียว
ในหมื่น
ถูก
บางที1 ในแสนซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเก่งมากนะ
โอ้โห
อ่ะฮะ
ถ้าเมืองจีนนั่นเป็นหนึ่งในล้าน
เออจริงพูดถูก
เพราะว่ามันกว่าจะเป็นหมู่บ้าน
เพราะว่าต้องสอบจากหมู่บ้านสอบอำเภอสอบอะไรมาก่อนใช่ไหมมณฑล
เออ ตำบล ตำบล
ค่ะ แล้วก็มณฑลอีก
เขามีจังหวัดด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีจังหวัดหลายๆจังหวัดรวมกันเป็นมณฑล
ค่ะ
อ่า
อะล่ะ ทีนี้เวลาเราวางเราสามารถจะวางร่วมกับเคล็ดวัตถุอื่นๆได้นะคะเพื่อเป็นนัยยะว่าให้ความปรารถนานั้นๆประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายเช่นถ้าวางอยู่อีร่วมกับผลอบเชย
อืม อืม เออ
หรือ กิ่งหรือต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตและเขียวทั้งปีเช่นต้นสนต้นไผ่นะคะจะเป็นเคล็ดทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
เออ เออเออ เออ
และสมหวังทุกประการ
โอ้
นอกจากนี้ยู่อียังหมายถึงสันติภาพและความปลอดภัยนอกเหนือจากความมีโชคชะตาที่ดีอีกด้วย
อ่า
ดูซิตามปกติแล้วถ้าเราจะวางนะคะ ยู่อีจะมีปลายสองข้างไม่เท่ากันข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ใช่ไหมเวลาเราวางบนโต๊ะทำงาน
เออข้างใหญ่ ข้างหนึ่งเล็ก อ่า
หรือเราวางในตำแหน่งต่างๆเราควรจะหันด้านปลายเล็กเข้าบ้านและด้านปลายใหญ่ออกไปด้านนอกบ้าน
อ่า อ่า
หรือนอกห้องนะคะ เพราะจะมีความหมายอยู่ในตัวว่าขอให้เจ้าของยู่อีนี้ได้ประสบความสำเร็จและความสมหวังตามที่ปรารถนา
อ่าสมมุติถ้าเราตั้งที่โต๊ะทำงาน
ลึกซึ้งไหม ค่ะ
อันใหญ่ก็จะอยู่ข้างนอก
ใช่
ปลายอันเล็กก็จะหามาหันมาหาเรา
ใช่ค่ะ
นะ อ่า
ทีนี้ในสำหรับนักธุรกิจและข้าราชการแล้วนะคะการนำยู่อีไปตั้งวางไว้ในตำแหน่งดวงดาวแห่งสายน้ำประจำยุค
อ่า
จะสามารถช่วยให้เกิดโชคลาภขึ้นได้อย่างมากมายตลอดยุค
อ่า
ทีนี้ในยุค8ดวงดาวแห่งสายน้ำประจำยุคคือ
ก็แล้วแต่บ้านไม่เหมือนกัน
ไม่ดวงดาวแห่งสายน้ำประจำยุค
อ่ะก็คือแปดไงแปดบ้านไหนอยู่ตรงไหนไม่เหมือนกัน
ใช่ อ๋อไม่แต่หมายความว่าดวงดาวแห่งสายน้ำประจำยุคเนี่ย
อ๋อก็คือหมายสองใช่ไหมอ่า
ใช่ถูกต้องอ๋อแต่ป๋าเข้าใจว่าเป็น8สายน้ำใช่ไหมล่ะอ๋อโอเค
ใช่แปดน้ำข องยุค
โอเค
มันได้สองระยะนั่นแหละเหมือนกันถ้าตำแหน่งสายน้ำของยุคคือหมายเลขสองคือทิศตะวันตกเฉียง
ก็ ค่ะ ค่ะ ใต้
ใต้
อืม
แต่สมมติพอมันเป็นบ้านเรือนปุ๊บมันมีดาวปุ๊บมันจะกลายเป็นดาวน้ำ
แต่ถ้าเป็น อ๋อใช่ใช่ใช่
ของบ้านนั้น
เพราะอันนี้ไม่ใช่น้ำคู่ยุคเป็นดวงดาวแห่งสายน้ำประจำยุคก็เท่ากับว่าถ้าในยุค9ก็ต้องเป็น9สายน้ำ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
นะก็เปลี่ยนไปแล้วแต่วางได้สองตำแหน่งนั่นแหละ
ค่ะ ทีนี้ หากวางคู่กับลูกคิด
ครับ
เรือมหาสมบัติ
เออ
หรือก้อนทอง
เออ
ก็จะยิ่งช่วยทวีความมีโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยได้เป็นอย่างมาก
โอ้งั้นเอายุอีไปวางไว้บนก้อนทอง
นี่ เฮ้ย ถูกต้องเลยหรือไม่ก็เรามีลูกคิดนี่
นะ อ่าอ่าอ่า
เราจับลูกคิดไปนะคะ
อ่า
สำหรับนักเรียนนักศึกษาสามารถจะช่วยให้เขาพบกับความสำเร็จได้หรือมีโชคในเรื่องการศึกษาด้วยการนำเอายู่อี่ไปวางไว้ในทิศที่ดีประจำตัว
อ่า
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเรียนเพิ่มนะจ๊ะค่ะ
ก็ต้องไปเรียนรู้นิดนึงละ เราก็ใช้ที่เจริญแล้วกัน
ถูกต้อง
นะ
โดยทั่วไปนะคะยู่อี่จะมีทั้งหมด6แบบ6 คุณสมบัติ
อ่า เอาคุณสมบัติ
ตามวัสดุที่ใช้ทำยู่อี่ดังนี้
ครับ อ่า
ชิ้นที่1เลยทองคำ
อ่าทองคำ
ค่ะเป็นยู่อี่ที่มีคุณสมบัติช่วยให้ได้รับเงินจำนวนมากตามที่ปรารถนา
เอ๊ะต้องไปหาแล้ว
เหมาะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าโดยทั่วๆไป กับผู้ที่อยู่ในวงการตลาดหลักทรัพย์หรือวงการการเงินนั่นเอง
อ่าเล่นหุ้นเล่นหวย
นะคะโอ้โห เดี๋ยวนะยู่อี่ทองคำค่ะ
<laughs> เออเออ เออต้องไปหาทองคำ
นี่เล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่ท่านอาจารย์มี
มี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  มีมี
ชิ้นขนาดนี้เป็นฟุตเลยนะคะ
เออ
ยู่อี่ที่ทำด้วยเงิน
เออ
นะคะมีคุณสมบัติช่วยให้ได้เงินรางวัลหรือผลตอบแทนตามที่ปรารถนาเหมาะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าโดยทั่วๆไป
อ่า เออพวกเซลล์
ใช่
อยากได้เป้าได้ยอดนะเออ
และผู้ที่อยู่ในวงการตลาดหลักทรัพย์ก็เช่นเดียวกัน
อ่า
นะคะ ยู่อี่ที่ทำจากหยก
โยก
มีคุณสมบัติช่วยให้ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อ่า
และฐานะตามที่ปรารถนาแม่เหมาะกับข้าราชการนะ
อ่าอ่า
ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงทุกอาชีพทุกอาชีพเลยไม่เฉพาะแต่ข้าราชการเท่านั้นนะคะ
เทวชีพ อ่า
ยูอีที่ทำจากหิน
หิน
เราเคยเห็นเนาะ
เคยเห็น
ของอาจารย์มีไหมอยู่ใต้
มีเป็นหินแกะสลักเป็นหินแกะสลัก
ค่ะ เป็นยูอีที่มีคุณสมบัติช่วยให้การงานและชีวิตมีแต่ความราบรื่น
อ่า
เหมาะสำหรับการใช้ประดับตกแต่งเอาไว้ในบ้านเรือน
อ่า
ต้องมีแล้วนะจ๊ะต้องจัดนะ
ไม่แต่หินเนี่ยไม่ใช่หินก้อนหินนะหินที่เราพูดถึงนี่คืออัญมณี
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ใช่
หินที่เป็นอัญมณีไม่ว่าจะเป็นอะมิทิสซิทริน
อืมอืม
เยอะแยะเนี่ยอย่างบ้านท่านอาจารย์จะเป็นซิทรินแกะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นหินจริงๆเพราะว่ามียูอีที่ทำจากอัญมณีต่างหาก
อ๋อเหรอ
ค่ะ ยูอีที่ทำจากไม้เป็นยูอีที่มีคุณสมบัติช่วยให้อายุยืนยาวและมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ
เออ
เหมาะสำหรับใช้เป็นของขวัญให้แก่ผู้สูงอายุ
ให้คนแก่
ค่ะยูอีที่ทำจากอัญมณีอันนี้แหละค่ะ
เอออันนี้อัญมณี
มีคุณสมบัติช่วยให้ได้รับผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เออ
โดยไม่มีการสูญเสียรั่วไหลซึ่งเหมาะสำหรับนักลงทุน หรือผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจต่างๆนี่แหละ
นะพวกลงทุนเล่นหวยนี่เรียกลงทุนไหม
ฮะ ก็
ลงทุนนะเล่นหวยเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ถูกหัก
นี่ ไม่ถูกจ่ายครึ่งเดียวไม่ถูกกักอะไรอย่างนี้
เออ เออ เออ
แหมคิดได้นะเนี่ย
อ้าวนี่ก็คุณสมบัติของยูอีนะครับซึ่งเนี่ยตั้งแต่โบราณแล้วเขาก็มีใช้กันมา
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเสียใจด้วยนะมันหมดไปแล้วอาจารย์มียูอีที่เป็นลูกคิด
เออใช่แล้วเป็นไม้ด้วยนะคะ
นะตอนนั้น ไม้ด้วยเราไม่ได้รู้
นะแสดงว่านั่นเป็นความมั่งคั่งแล้วก็มีอายุยืนด้วยนะสันติภาพโถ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 
เห็นไหม ความรู้ของท่านอาจารย์เนี่ย นอกจาก ต้องถอยหลังกลับไปเรียนนะอ่านหนังสือบ่อยๆนะถึงจะเข้าใจ
นั่นสิใช่ ฮ่า
นะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เนี่ยได้ความรู้ไปแล้วก็ไปสรรหาเอาแล้วกัน
นะ
แต่ว่าได้ของจากที่ไหนมาอย่าลืมนะ1ล้างพลังก่อน
ล้างพลังก่อนนะครับ
นะคะ2ถ้าของนั้นมาจากที่ที่ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนก็บูชาเหรียญจีน3เหรียญของท่านอาจารย์
ไปแขวนไว้แล้วกัน
ไปแขวนไว้กำกับไว้เพิ่มความเป็นมงคลให้กับยูอีด้วยนะคะ
ใช่ใช่แต่ว่ายังไงเลือกใช้ของที่เขาสร้างมาดีกว่าเขาตั้งใจทำมา
ใช่ใช่
เหมือนป๋าวันนั้นป๋าคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่า
คือ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ของที่ เขาเอามาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอืม
แล้วให้เราเอามาใช้อ่ะ
อืม
เราไม่รู้เจตจำนงเขาที่เขาทำ
อืม ค่ะ
มันเนี่ยความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ของที่ท่านอาจารย์เขาประจุหรือว่าประสิทธิ์พลังให้เราเนี่ยมันเกิดจากเจตจำนงที่ท่านอาจารย์ใส่ลงไปว่าเฮ้ยให้มันเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
อันเนี้ยมันถึงจะได้ผลเนี่ย นั้นความเชื่อมั่นของเราเนี่ยที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังคือ
อืม
เรารู้ตัวเราอยู่ว่ามันมาจากไหน
ค่ะ
นึกออกไหมแล้วเวลาเราเชื่อเนี่ยเราก็ไม่เชื่อ สนิทใจ
อืม
มันไม่เหมือนของอาจารย์เราเอาของอาจารย์ไปเราเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์
ถูกต้อง
มันก็เกิดผล เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความแตกต่างระหว่างของที่มันมาจากที่มามีที่มาที่ไป
ค่ะ
กับไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยมันให้พลังที่แตกต่างกัน
ค่ะ
มันตรงความเชื่อของเรานี่แหละ
อืมอ่ะวันนี้ปิดท้ายรายการสักนิดหนึ่ง ต้องอวยพรอีกแล้วไหมคะ
ไม่แล้ววันที่2แล้วไม่ต้องอวยพรแล้วทุกคนก็
ใช่ก็ คือเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านอาจารย์จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเดินตามรอยทำฮวงจุ้ยได้อย่างมุ่งมั่นและตั้งใจแล้วก็เรียนรู้ไปเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายในชีวิตนะคะ
ใช่
ค่ะ
นะทำ
ค่ะ
อย่าอยากให้ทำ
ทำทันทีนั่นแหละที่เขาบอกกันนะคะททททำทันที
นะ โอเคอ่ะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ